สวัสดีครับ ช่องชุมพลคนรากหญ้านะครับมื้อนี้ สีมา พาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งวิธีการ ปลูกบักม่วงครับ ปลูกบักม่วง ปลูกมะม่วง บักม่วงใบใบโบกเข้านี่แหละครับ บักม่วงน้อยบักม่วงใบโบกนะครับภาคอีสานเอิ้น ปลูกแล้ว ปลูกบักม่วงใบโบกแล้ว พอโตขึ้นมา สีกลายเป็น บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ เก็บผลตอนเก็บผลผลิตนี่จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเรื่องจริงครับ แต่มันสิมีวิธีการจังได เดี๋ยวมื้อนี้ สิพาไปเบิ่งขั้นตอนแล้วก็ วิธีการเนาะครับ ว่าเริ่มปลูก ที่แรก ขั้นแรกเริ่มปลูก จะปลูกจังได วิธีปลูกบักม่วง หรือมะม่วงมะม่วงใบโบกนี่แหละครับ สิมีวิธีการปลูกที่ง่าย หรือยากแค่ใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ เอาครับมาเริ่มกันเลยครับ วิธีการปลูกบักม่วง บ่ยุ่งยากแล้วครับเป็นวิธีการที่บ่ยุ่งยากง่ายๆนะครับ เพราะว่า บักม่วงของเราเป็นบักม่วง ใบโบกนะครับบักม่วงที่เป็น พันธุ์นี้สิเป็น พันธุ์ที่ทนแล้งนะครับ ทนแล้งหากินเก่งนะครับ เราจะปลูกไว้เป็นต้นต่อนะครับ เดี๋ยวสิมี พอโตขึ้นเขาก็เอายอด เอายอดของมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองนะครับมาเสียบไว้ เสียบ ประมาณ สาม ปีที่สามครับจะได้เก็บผลผลิต คือต้นพันธุ์ต้นนี้สิเป็น มะม่วงที่ทนแล้งเนาะครับปลูกแล้วบ่ต้องรดน้ำเนาะครับ ตลอดฤดูเนาะครับ ปลูกต้นฝนได้ยิ่งดีเนาะครับ ปลูกช่วงหน้าฝน เราเฮาก็บ่ต้องรดน้ำเลย ตลอดระยะเวลา เนาะครับ จนเก็บผลผลิตเนาะครับ เอามาเบิ่งวิธีการกันเลยครับ อันดับแรกก็ขุดหลุมครับ ขุดบ่ต้องลึกเนาะครับหลุมบ่ต้องลึกครับ ประมาณ ยี่สิบเซนครับ กว้างกับประมาณ สามสิบเนาะครับสามสิบคูณสามสิบก็พอครับ ตีดินเนาะครับตีดินระเบิดดินก่อนครับ ระเบิดดินให้ร่วนซุยเนาะ ครับ สิมี อีกสองอย่างครับที่เพิ่มเติมเข้าไป คือ ซอยในการจะเลื่อนเติบโตเนาะครับของต้น ให้เร็วนะครับ อย่างแรกนี่ครับ อย่างแรก เปลือกไข่ครับ เปลือกไข่นี่มี สารอาหารหลายอย่างครับ เปลือกไข่ในครัวเรือนเรานี่แหละครับที่ กินกันทุกมื้อเนาะครับ ใส่ลงไปหนึ่งกำมือครับ อย่างที่สองครับ ขี้เถ้าครับ ขี้เถ้าจากเตาไฟเฮานี่แหละครับเตาไฟเฮา ต้มเฮาแกงเฮานึ่งข้าว นี่นะครับ ไปขวดออกมาจาก ใต้เตาเนาะครับ อันนี้สิซอย ลดกรดในดินได้เนาะครับดินที่เป็นกรดครับ เอาขี้เถ้า แล้วก็ป้องกันแมลงได้หลายอย่างครับคุณสมบัตินี้หลายอย่างนะครับ โรยไปหนึ่งกำมือครับ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันครับ ผสมให้เข้ากัน นี่ครับต้นพันธุ์เฮาเป็น หมกม่วงใบโบกนะครับเพาะจากเมล็ด อายุประมาณสี่เดือนครับ ต้นสวยแข็งแรงดีครับ ที่การปลูกอะ ไม่ยากครับ เขาบ่ต้องตัดถุงนะครับ ถุงนี้นำไปใส่ไม่ได้เขาแค่บีบบีบ แล้วก็ เทออกเลยครับ นี่ครับรากจะเดินดีครับ รากจะเดินดี หากินเก่งครับมีรากแก้วครับ วิธีการปลูกอะ ครับ บ่ต้องขุดลึกเนาะครับ บ่ต้องขุดลึก ก็ วางลงไปเลยครับ ให้เสมอครับ กับหน้าดินเนาะครับเสมอกับหน้าดินเลย ตุ่ม หรือว่าเบ้าของเขานี่ ให้เสมอกับหน้าดินเนาะครับบ่ต้องเอาลงลึกเนาะครับ ก็กบดินเข้าไปเลยครับ ดินเข้าไปเลยครับ ขอสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องเหยียบให้แน่นนะครับ ต้องเหยียบให้แน่น ถ้าเหยียบไม่แน่นโอกาส รอดต่ำนะครับ ต้องเหยียบดินให้แน่นเลยครับ ให้เสมอกับนาดินนะครับว่าต้องลงลึก นี่ครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ ดินอาจจะชุ่มน้ำเนี่ยนะครับแต่บ่มีปัญหาบ่เป็นผลหยังครับ ยิ่งจะโตไว้นะครับ เหยียบดินให้แน่น ไม่ต้องรดน้ำตลอด อายุการปลูก ในสวนนี่ประมาณสองไร่ครับที่ปลูกไว้ บ่เคยได้รดน้ำครับ ถ้าแต่น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ นี่ต้นเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวห้องกะสี ขอ จบวิธีการปลูกไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีเวลาสิเฮ็ดคลิป การ เสียบยอด ปลูกประมาณ ประมาณแปดเดือนครับเดี๋ยวก็โตแล้วก็พอเสียบยอด ได้นะครับเดี๋ยวสิ กันมีเวลาว่างสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับว่า วิธีการมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ